สวัสดีครับ ผมเดชจาก boostpress นะครับ ต่อมาเราก็มาดูวิธีการติดตั้งตัว LINE Login กันนะครับ วิธีการนะผมแปะไว้ในตัวของหน้า ตัวซื้อที่ซื้อตัว plugin LINE Login อยู่ด้านล่างๆนะครับ คราวนี้วิธีการติดตั้งก็คือจริงๆแล้วเหมือนกับวิธีการติดตั้ง plugin อื่นๆนะครับ ก็คือเข้าอัปโหลดไฟล์เข้าไปที่ตัว ใต้ WP Content plugin ก็ได้ หรือเข้าจากหลังบ้าน WordPress ก็ได้นะครับ ในเมนู ที่เป็นตัว Add plugin นะครับ ซึ่งหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะขึ้น หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือมี Channel ID Secret Channel Secret แล้วก็ Callback URL นะครับ แล้วก็มีLogin Text กับ Logout Text นะครับ ตามนี้ครับ แต่ว่า step ที่ค่อนข้างดูซับซ้อนขึ้นมานิดนึงก็คือตัวของ การขอ Channel ID กับ Channel Secret สำหรับการทำ LINE Login นะครับ step แรกก็คือ Login เข้าไปสู่ตัวของ Developer Line Console นะครับ ก็คือเปิดเข้ามาดูอันนี้ครับ แล้วก็เลือกอันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า step แรกที่ต้องทำก็คือการ create provider นะครับ ลองไล่ดูตาม step อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้นะครับนี่เดี๋ยวลองไล่กันดูครับเดี๋ยวผมย้ายอันนี้ไว้ข้างๆเล็กๆครับ จะได้ไล่กันถูกนะครับ step แรกก็คือ create provider นะครับ ก็คือหลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะมาที่ปุ่มอันนี้นะครับ แล้วกด create ครับ อันนี้คือตั้งชื่อ ให้ตรงกับ Line OA ของเราก็ได้นะครับ หรือแบบตั้งชื่ออะไรที่เราจำได้ไปครับครับผมอันนี้ผมลองทดสอบนะครับ อันนี้ คราวนี้นะครับ ก็เมื่อกี้คือตอนแรกมันเขียนไม่ได้เพราะว่ามันมี space อยู่นะครับ หลังจากที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ scroll ลงมาด้านล่างครับ มันก็จะมีปุ่มให้ create line login channel อันนี้ครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกอันนี้มันจะมี type ให้เลือกอยู่ ตอนนี้เราอยากจะสร้าง line login เราก็เลือก channel type เป็น line login ครับ เราก็เลือกประเทศไปครับ แล้วก็เลือก ว่าเราอยู่ที่ เป็นบริษัทอยู่ประเทศไหน ใส่ไอคอนเข้าไปนะครับ ใส่ตัว channel name เข้าไป ก็แนะนำให้เขียนให้ครบนะครับ แล้วก็ใส่คำบรรยายเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ enable เฉพาะ web app ครับ ปิด two factor authentication ครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ถ้าเรามีนะครับ ลิงก์ privacy policy กับ term of use ครับ แล้วก็กด 2 อันนี้ คราวนี้มาดูว่า เอ๊ะทำไมมันยังcreate ไม่ได้นะครับ อ๋อ มีอันนี้อยู่ ก็คือเขาบอกว่ามันห้ามเกิน 20 ตัวอักษรนะครับงี้ผมเปลี่ยนใหม่เป็น BS แทน BP นะครับ คราวนี้ก็เขียนได้ละปั๊บ คงไม่ได้อยู่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ลองสังเกตตรงนี้ดูนะครับว่ามันเป็นสีเขียวทุกอันแล้วหรือเปล่าครับ อันนี้เขียนได้แล้ว ครับ อันนี้ก็คือการเป็นการ create ตัวที่มันเป็น ตัว login แล้วนะครับ service ที่มันเป็น login ครับ คราวนี้มาดูกลับมาดูที่หน้าเว็บก่อนว่าหน้าเว็บของเราเมื่อกี้คือ มันมีขั้นตอนอะไรเหลือบ้าง เมื่อกี้ก็คือเรา เขียนตรงนี้มาหมดแล้ว นะครับ ตึ๊ดๆคราวนี้ก็คือมาตั้งค่าตัว basic setting ก็ย้อนขึ้นไปดูครับ มันจะมี basic setting อยู่อันนี้ แล้วก็ scroll มาดูนะครับ มาผมลบไปนิดนึง อันแรกก็คือ apply หลังจาก email address permission นะครับ ก็ scroll ลงมาดูครับ ก็กด apply ตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นรูปที่ใช้สำหรับ หน้า login หรือหน้า register ของ Line นะครับ ให้เรา capture ให้เราทำรูปอันนึงทิ้งไว้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ผมทำไปแล้วครับ อาจจะใช้หน้า login ของเราก็ได้ครับ ปุ๊บปุ๊บ กด submit คราวนี้ก็เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าตัวของChannel ID นะครับ แล้วก็กลับมาที่หลังบ้านเรา Channel ID ปาบแล้วก็ใส่ตัวSecret ID ก็คืออยู่ข้างล่างนะครับ Channel Secret นะครับ ก็ Copy ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ Copy ตัว callback URL อันนี้นะครับ กลับมาเพิ่มที่หลังบ้านครับ ปุ๊บ แล้วก็อัปเดต ปรับครับ โอเค คราวนี้มีขั้นตอนเพิ่มเติมอันหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราอยากจะให้ล็อกอินเสร็จแล้วอ่ะ ให้มันขึ้นถามด้วยว่าให้ add Line OA ของเราไหมครับ เราก็scroll ลงมาด้านล่างนะครับ มันจะมีoption อันหนึ่งก็คือ add friend option อันนี้ครับ สามารถทำได้นะครับ ก็โดยการที่ edit อันนี้แล้วก็เลือก จะได้แล้วก็เลือกตัวของ Line OA อันนี้นะครับ แต่จะเห็นได้ว่าตอนนี้ มันไม่ขึ้นว่า Line OA มันมีอะไรอยู่นะครับ แต่ที่ตรงนี้จากคำอธิบายของเขาว่าเราต้องมีตัวLINE Messaging API ที่เปิดขึ้นมาด้วยนะครับ เราก็สามารถไปที่ตัวของ provider ของเราเหมือนเดิมนะครับ ปรับมาตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ ก่อนนะครับ กด create ครับ แล้วก็เปิดตัว Messaging API ขึ้นมาครับ อันนี้ก็เลือกคล้ายๆเดิมครับ อันนี้ก็ใส่ไปนะครับ ถ้ามีครับ แล้วก็กด enable ให้หมดครับ แล้วก็ create ครับ แล้วก็ agree เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ มันก็จะตรงนี้มันก็จะขึ้น name ของตัว Line OA ขึ้นมานะครับ เรากดนี้เข้าไปครับ ครับ เนี่ยมันก็จะลิงก์กันแล้วครับ กับ Line OA ของเราครับ คราวนี้เราก็กลับมาดูในตัวของ Line Login เมื่อกี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็scroll ลงมาด้านล่าง อันนี้ควรจะขึ้นแล้วครับ อันนี้ก็คือไอตัว เพจที่เราเปิดตัว Messaging API ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกเราอัปเดตครับ คราวนี้เวลาที่ล็อกอินเสร็จแล้วมันก็จะถามให้ add friend ก่อนนะครับ ประโยชน์มันก็คือมันจะได้เพิ่มคนติดตามใน Line OA มากยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ คราวนี้เราก็กลับมาดูที่เดิมครับ จะเห็นได้ว่ามีอีกขั้นตอนหนึ่งที่ยังเห็นอยู่ว่ามันมีปัญหาอยู่ก็คือไอ้ตรงนี้ครับ ข้างล่างมันจะเขียนขึ้นว่าเป็น developing อยู่ครับ ให้กดให้มันเป็น public ไปนะครับ อย่างเงี้ยครับ ครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการที่จะ setup ตัว LINE Login นะครับครับ ขอบคุณครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาก็สามารถทักแอดมินมาใน LINE ได้นะครับครับ ขอบคุณครับ